พี่น้องจ๋า กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพบพ้อกับช่องสาวสาว in Sweden อีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋าวันนี้สาวเหลือน้อยก็พักเที่ยงนะจ๊ะเนาะเหลืออยู่หม่องเฮ็ดงานพอดีนะจ๊ะทุกคนจ๋ากะที่พักเที่ยงจ้ะเลยเวลามาตั้งว่าบักโดนแล้วนะจ๊ะสิบเจ็ดนาทีนะจ๊ะเนาะ อุ่นกับข้าวแน่อหย่างแน่นะจ๊ะเนาะทุกคนจ๋ามาจ้ามากินข้าวกับสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะเมนูกับบ่มีอีหยังหลายนะจ๊ะเนาะมีทอดไข่กับอัน เนื้อบดที่ว่าสาวเหลือน้อยเฮ็ดมื้อวานก่อนนะจ๊ะทุกคนจ๋า กับอันแจ่วพริกป่นนะจ๊ะเนาะแล้วก็ ผัดเห็ดจ้ะพี่น้องมาจ้ามากินข้าวกับสาวเหลือน้อยนะจ๊ะเนาะมาจ้า นี่เลยจ้ะแซ่บๆนะจ๊ะเนาะวางไม้ไม้ไว้ตรงนี้นะจ๊ะเนาะสาวเหลือน้อยบ่อันอัน บ่ได้มีไมโครโฟนมานำนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามาจ้ามากินข้าวกับสาวเหลือน้อยเนาะ รับรองว่าแซ่บๆอากาศก็บ่ดีพี่น้องจ๋าอากาศอันย่ำแย่นะจ๊ะเนาะอากาศเหมือนฝนจะตกจ้ะกะลิ้นแซงแซะแซงแซะมืดมืดขออนุญาตใส่แว่นตานะจ๊ะทุกคน จังสิเห็นนะจ๊ะเนาะ กับข้าวกะ แซ่บๆจ้ะมาจ้ะมาแซ่บนำกันนะจ๊ะเนาะ ไข่เจียวจ้าไข่ดาวนะจ๊ะเนาะบ่แม่นไข่เจียวอืม น้ำลายไหลอีกแล้วนะจ๊ะทุกคนจ๋ามาจ้ะ อืม อืม มืดมืดแจ้งแจ้งเนาะจ้ะเนาะพี่น้องจ๋าอันเดี๋ยวก็มืดเดี๋ยวก็แจ้งจ้ะเพราะว่า ฝนเนาะจ้ะเนาะ ฝนหำแสงแสะแสงแสะจ้ะทุกคน เห็ดผึ้งหวานจ้า อืม
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is
แซ่บคือเก่า
Where do we start? You can
แซ่บเหมือนเดิมจ้ะทุกคน
A million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together.
กับข้าว
We'll make a stand.
ง่ายๆเนาะจ้ะพี่น้องจ๋าทำกับข้าวง่ายๆนะจ๊ะโอ๊ยใส่แว่นตาบ่คือจ้ะพี่น้องขออนุญาตถอดอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ งมๆเช้าๆก็ซ้ำเนาะจ๊ะเนาะพี่น้องจ๋าเพราะว่า โอ้ตาลายจ้ะ
More hate. Just admit that you're
เออให้แน่จ้ะ <laughs> จั่งซั้นบ่ได้เนาะจ๊ะเนาะตาลาย อืมมาจ้ะ จ้ะ
We can build a better place if we can just find a way.
อื ม
Then we can live a better day.
ผัดเห็ดจ้า
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
คำตา สวดนะจ๊ะนะ
Let's come together, lift your spirit for the cause. We should be equal, should be living free.
อืม
All together, one and all, let's build a dream.
ฮอทดอกจ้ะ นี่เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ ฮอทดอกจ้ะ อืม แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ หิวนะจ๊ะเนาะ มาจ้ะ กินข้าวกับสาวเรือหน่อยมาจ้ะ มาเลยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะ พริกป่นจ้า
No more hate. Just admit that you're just afraid.
อืม
Let go of all your fears and pride.
แมวไปใส่แล้วโอ้คนนอนอยู่พุ่น จ้ะ
Stand up beside me.
บ่ยอมไป ใส่เลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
Don't you hide.
แมวสาวเรือหน่อย <laughs>
We can build a better place if we can just find a way.
นอนยังยังอยู่พุ่นจ้ะ บ่ไปใส่เลยเนาะจ้ะเนาะ
Live a better day.
นอนถ่าจ้ะ
Then we can live a better day.
อื ม แซ่บ หิวนะจ๊ะพี่น้อง
Then we can live a better day.
จ้ะ เที่ยงแล้วเนาะ อืม
Then we can live a better day.
มาจ้า อืม
Rise from the ashes, from the anger, from the war.
อืมโอ้ยเผ็ดเผ็ด
Let's come together, lift your spirit for the cause.
เผ็ดจ้ะพี่ น้อง
We should be equal, should be living free. All together, one and all.
เผ็ดนะจ๊ะนะจ๊ะ
All together, one and all. All together, one and all.
อืม
Let's live a better day. I dare you to fix me.
อืม ผัดเห็ดก็แซ่บจ้ะทุกคน
Crossing the line again,
ผัดเห็ดอร่อยมากเลยนะจ๊ะ
falling on my knees.
ผัดเต้าเจี้ยวจ้ะพี่น้องจ้ะ
No stranger to pain. It's never ending.
จั่งซี้ล่ะพอหิวแล้วก็กินเร็วจ้ะทุกคนจ้ะตอนนั้นก็กินเร็วๆนะจ๊ะเนาะ
Always somewhere. Some
อืม
I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
เผ็ดเผ็ด เผ็ด อืม
Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed?
อืม สารพัดเห็ดจ้ะพี่น้องจ้ะ
There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me.
อืม
Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go.
ไข่ จ้ะ อืม
Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? My heart, my love, my life, the price. It's hard
นี่เด้
to fight.
นี่ละจ้ะหม่องนอนของเพิ่นนะจ๊ะเนาะบ่ยอมออกไปไสเลยพี่น้อง สาวเรือน้อยพยายามเอิ้นออกไปก็บ่ยอมออกจ้ะ อุ้ยเลอะจ้ะ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวสาวเรือน้อยก็ต้องเอาเพิ่นออกไปจ้ะพี่น้องจ้ะเพราะว่า อันเขาสิปิดหม่องนี้นะจ๊ะเนาะให้เพิ่นอยู่บ่ได้จ้ะเดี๋ยวเจ้าของเพิ่นมาหาบ่พ้อนะจ๊ะเนาะ จ้าพี่น้องจ้า ขอบบุญขอบคุณหลายหลายนะจ๊ะทุกคนจ้าที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden นะจ๊ะเนาะ สาวเรือน้อยกะ อีกประมาณ สิบห้านาทีสาวเรือน้อยก็จะไปทำงานอีกแล้วนะจ๊ะกินแล้วก็ต้องไปเฮ็ดงานนะจ๊ะเนาะเพราะว่า อืม โซชิตั้งตรงตั้งโต๊ะได้โซชิหามุมกล้องได้ใช้เวลานานซะเหลือเกินพี่น้องจ๋า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าเลยนะจ๊ะ กะ บ่รู้ว่าสาวเรือน้อยที่
There's no air left to breathe.
หาคลิปดีๆ มาให้พ่อพี่น้องพ่อแม่พี่น้องไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋าขอบบุญขอบคุณหลายหลายนะจ๊ะเนาะที่เขามารับชมและรับเบิ่งช่องสาวสาว in Sweden กดไลค์ให้ช่องสาวสาว in Sweden แน่เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าไปแล้วจ้า บ๊ายบายจ้า